โยโสวัสดีกันด้วยนะวันนี้เราอยู่กับรายการมิสเตอร์โอโลเกมเมอร์นะวันนี้เราก็ จะมารีวิว mod แฮมสเตอร์กันนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะก็อย่างแรกก็จะมี ไอเทมที่เพิ่มมาก็มี สาม จะมีสามไอเทมนะ ไม่ไอกระจกนี่มันเกี่ยวนะ เวลาครับออกมาจะได้แบบนี้นั่นเอง นะฮะเอาไว้ใส่แฮมสเตอร์โอเค mod นี้ผมไม่รู้วิธีการ craft อะไรนอกจากอันนี้นะฮะ โอเคนะอย่างแรกก็คือ จะมี spawn monster ของแฮมสเตอร์มานะก็จะมีเพิ่มมานะ อย่างแรกให้คุณเสกขึ้นมา ให้คุณให้อาหารเม็ดเนี่ย เท่าไหร่ก็ได้ จะเอาแก้มป่องเท่าไหร่ก็ได้แต่มันได้แค่นี้นะฮะ แต่สมมุติวิธีการผสมพันธุ์ อันนี้ก็คือที่แก้มมันยุบไปเพราะว่ามันกินไปแล้วนะ โอเคนะก็ต่อมาก็จะ วิธีการเอามันขึ้นหัวนั่นเอง ก็ให้ใช้กระดาษนะเนี่ยขึ้นหัวแล้ว แล้วจะมี วิธีการผสมพันธุ์ด้วย วิธีการผสมพันธุ์ก็คือ ให้คุณถือเมล็ดฟักทองนั่นเองฟักอยู่ทุยฟักทองนะก็ ถือขึ้นมานะแล้วก็คลิกขวาไอ้ ยาแม่งบัง คลิกขวานะฮะคลิกขวาโอเคให้มันโซเดียมาคอมกันนะ เนี่ยก็คลิกขวาโอเคมันก็จะเอาแม่เป็นลูกแฮมสเตอร์ตัวน้อยๆนะโอ้โหแม่งโคตรเท่เลยนะ ส่วนนี้ก็เป็นที่ ให้น้ำของพวกมันนะฮะต้องวางแค่บล็อกแรกนะ ไม่งั้นแม่งจะดูดิฮะ <laughs> โคตรสูงเลยเหี้ย ก็ต่อมาก็วิธีมันใส่ลูกบอลก็แค่เอาลูกบอลนะคลิกขวาที่มันนะ แต่ไอตัวพวกข้างล่างหายไปไหนหมด เดี๋ยวนี่ฮะเรามีหนูทดลองอะ เดี๋ยววะเอาวัวเข้าไปหมดแล้ว จะเลื่อน นี่เอา อีลูกขาของเขาทิ้ง อ่ะมาทดลองนี้กัน โอเคก็ คลิกขวาคลิกขวาโอเคเรียบร้อย วิธีการย้อมสีไม่ว่าทำยังไงบ้าง ตอนแรกแม่งก็ทำไปแล้วมันไม่ได้ เนี่ยทำแล้วมันไม่ได้มันคืออะไรมันหลอกดาวเหรอ What the fuck มันกระโดดได้ไม่ถึงบล็อกนะฮะ ผมจะมารีวิวให้ดูเลยมันจะกระโดดได้ไม่ถึงบล็อก อ่ะ นะฮะ นี่ฮะ สมมติคุณทำหลุมไปหลุมเดียวแม่งให้มันอยู่ได้ นี่คือ หนูน้อยแฮมสเตอร์ที่อยู่เต็มบ้านผมนั่นเองโอเคมีหลายสีมากนะฮะก็ มีประมาณ10สีหรือเปล่า หรือ7สีนะไม่รู้ทุย นั่นมันช่องเจซีเลย ก็ไม่มีอะไรหรอก อ๋อลืมบอกวิธีการครับไม่มีขี้เกียจเลยนะ โอเคนะก็ ทำนี้เลยนะ ก็ นี่ เนี่ยเราก็ได้ลูกบอลมันมาแล้ว ปาเล่น ปาเล่นเลย ปาเล่นเลยนะ กี่ก็ หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อแล้วก็ขอขอบคุณ12 Subscribe แรกนะครับ จนกว่าจะทำมาได้นะคลิปพวกนี้12 Subscribe แรกนี้ผมขอขอบคุณมากนะ ก็ไม่เป็นไรแหละ ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ